โอ้โห แหม่ แต่งตัวมาซะหล่อเลยนะจ๊ะน้องชาย ร้องเพลงให้พี่ไหม Happy Birthday ให้พี่ไหม เอาทุกคนร้อง Happy Birthday กันไหม
Happy birthday to you. Happy birthday to
Day to me.
you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Day
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to me. อันนี้ขออวยพรออกดังๆเลยแล้วกัน ขอมือสั่นหนักหนักใช่ไหมหนักใช่ไหม ขอให้ ทุกคนมีความสุขนะครับ แล้วก็ ขอให้ปูปูก็มีความสุข ขอให้ตั้งใจทำงานไปด้วยกัน แล้วก็ ให้พวกเราสองคน มีงานไปเรื่อยๆ ได้อยู่ด้วยกันไปเรื่อยๆ นานๆ แล้วก็ stay with me too, okay? เอ้ยขอบคุณครับ แหมแล้วไม่บอกเลยนะ เอาจริงๆนะทุกคน ผมขอพูดหน่อย คือตอนพี่ไปสตูเนี่ย ผมก็ว่าเอาแล้วมันแต่งตัวแปลกๆ ปกติเสื้อ oversize แต่ว่าวันนี้มันหล่อเกิน ยังไงมีอะไรจะบอกพี่ไหม
หล่อ หล่อสู้พี่
ใครจะหล่อสู้ได้
เออ
เธอไม่ต้องสู้ความหล่อเพราะฉันสวยค่ะ
ไม่ไม่พี่ตีเลิศนะ
ดีแล้ว
บนเวที
อันอันอันนี้เขายังไม่ให้ยังไม่ให้
อ่า
บนเวทีไหมลูก บนเวทีไหมลูก
โอ้ยตรงนี้ตรงนี้โรแมนติกกว่า
อ่ะเอาโอ้โห
อ๋อเหรอเขินนะเนี่ยคนเต็มเลยเนี่ย
ถือว่าเป็นแบบ feel แบบ ถ่ายซีรีส์แล้วกัน ลองแบบน้องชาลี หรือจะน้องผู้
เอาเอาอันไหนดี เอาทั้งคู่เลยแล้วกัน
เออ อ่ะกล้องพร้อมไหมครับ
สามร้อยหกสิบองศานะคะ
Happy birthday นะครับพี่
วันนี้มึงจะกลับบ้านกี่โมง
อยู่แล้วค่ะ
โอเค
อันนี้น้องทุ่มนะน้องทุ่ม อุ้ยผี
เอาใหม่ เอาใหม่ มันแปลก
อุ้ยเค้ก
ๆเออ
Happy birthday ครับ
ขอบคุณครับ เออ
มุมนี้ด้วยค่ะ
อ่ะ แล้วมีอะไรอยากจะอวยพรพี่จากภูภู
โอ้โหก็ อวยพรหลายรอบมากแล้วนะแต่
เอาอีก เอาอีก
แต่รอบนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่า พิเศษที่สุดเพราะว่า อวยพรให้คนตรงหน้าเลย
ยังไง ยังไง มีอะไรจะพูดกับพี่ปะ
ก็
พี่จะวีนรอแล้ว
Happy Birthday นะครับพี่
ครับ
พาเวลพี่เพียวเพียวพี่ณเรศ
แล้วก็น้องมูด้วย
น้องมู
เออ
ก็ขอให้พี่ประสบความสำเร็จทำอะไรก็ขอให้ ดังๆปังๆทำอะไรก็สมปรารถนาตามที่หวังทุกอย่างนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงดูแลตัวเองด้วยอย่าทำงานหนักเกินไปอ่าแล้วก็ ผมจะคอย support พี่อยู่ข้างๆ ไปเรื่อยๆเท่าที่ เท่าที่จะเป็นไปได้
เออ
สู้ๆครับ
รักนะ
หอมสักทีสิวะ
เออ
เอาสักฟอด
อันนี้ไม่ได้แก้สาววายปะเนี่ย อันนี้ของจริงนะ อ่า โอเค โอเค
ฝั่งนี้ล่ะ
ก็ นั่นแหละ ก็ไม่มีอะไรจะบอกเราอยากบอกว่า เราจะขึ้นไปอีก step หนึ่ง
อืม
ก็ตั้งใจทำงานด้วยกัน แล้วก็มีความสุขไปด้วยกัน
เอ้ย
ก็ลองเมื่อกี้ไงอ่ะ เด้งเด้งเด้ง ยังไงดี เรามาร้องเพลงให้แฟนคลับไหม ค่อยๆร้องไปด้วยกัน
แล้วผมจะถือเค้กอย่างเดียวได้ไงอ่ะ
ทำไมหนูจะกินเหรอลูก
ฮะ
เตรียมของขวัญมาให้
อ่า อะไรอะไร ไหนอยู่ไหน อุ๊ย มาแล้ว
เอ เอ้ย ว้า
อ๋อ
ว
อะไรอ่ะ
เขามอบของแทน
ก่อน ก่อนจะให้แกะบอกไว้ก่อนว่า ของชิ้นนี้เนี่ยผม คิดว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่
แทนใจเหรอลูก
พี่ได้ใช้แน่ๆอ่า พี่เนี่ยเป็นคนที่เก่งอยู่แล้ว ถ้าพี่อยากได้อะไรเนี่ยคือพี่ก็อยากได้อยู่แล้วแต่ว่าสิ่งนี้เนี่ยผมตั้งใจ คิดว่า ยังไง
แกะเลย
กลัวดาราเหรอ
แกะเลย
เห็นพี่ชอบเห็นพี่ชอบท่องเห็นพี่ชอบท่องบ่อยๆ
ชอบท่องบ่อยๆคืออะไรอ่ะ
<laughs> อ่ะเราเราเปิดดูแล้วกันถือว่า จะได้เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ
หนังสือสวดมนต์เหรอ หนังสือสวดมนต์ พระเครื่องเหรอ
<laughs>
อะไร มูมันคืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถือให้ดีกว่าเดี๋ยวถือให้เดี๋ยวถือให้
อะไรอ่ะ
อ่า
ยันเหรอ
มหามงคลรอบจักรวาล
ไม่ดีโธ่ มันน้อยไปแค่นี้
หนูเก่งหนูอธิบายมาก่อนหนูสิ
ใจเย็นๆสิพี่มันยังไม่หมดเลย
เออ
อ่า อ่า
อุ้ยอะไรอ่ะ
นี่นี่นี่อ่าอ่าอ่า
หมุนหมุนหมุนเวทีสามร้อยหกสิบองศาเลยค่ะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
เออเออเออมือถือหน้าน้องกดลงนิดนึงได้ไหมคะ โอ้ โห
เลิศปะล่ะเฟิร์ส
ของขวัญ
ต้องบอกเลยว่าองค์ท้าวเวสสุวรรณนี้ องค์ท้าวเวสสุวรรณนี้เนี่ย
ยังไง
ให้อิติปิโสภควาโยมา
มะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมารานังสุขัง ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นี่อันนี้ ไปทำพิธีที่วัดไร่กล้วยที่ชลบุรี
หนูมาทำให้พี่แล้ว
ทำมาให้เรียบร้อยแต่ผมไม่ได้ทำ
ไม่เป็นไร
ก็ตั้งใจยังไงพี่ก็คงได้วางไว้ที่คอนโดหรือจะให้ไปวางให้ก็ได้
ครับ เออ ก็ย้ายมาใกล้กันแล้วนี่
เออ
เออ
ว้า
เดี๋ยวก็รู้ ขอบคุณครับขอบคุณ ครับ
Happy Birthday ครับหวังว่าจะชอบนะครับ
ชอบครับขอบคุณครับนี่
มินิมอลนะอันนี้ตั้งใจเลือกเลยนะ
อันนี้เป็นพอลิกอนด้วยนะ นี่
นี
น้อง่พูกถือซาเวท้าวเวสสุวรรณมาให้
นี่บอกเลยว่าเราจะ มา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 
เอาแล้วฝั่งเอา
เฮ้ย
เดินเดิน
เอาเอา
เฮ้ยแล้วชุดมันเหมือนกันด้วยวันเนี้ย
เออ เริ่มเริ่มเริ่ม
โอ้ยท้ายขนาดท้ายทอยยังหล่อเลยอะ
เป็นไง ช็อกก็ดีคาดเดาไม่ได้ดิ
เอาดิงงดิ
แต่อันนี้ถือว่า เข้าเข้าเลยเพราะว่าช่วงนี้พี่อ่านอ่านนิยายไปก็รู้สึก
อ๋อคือต้องการที่พึ่งทางจิตใจ
<laughs> มากๆเลยช่วงเนี้ย
เอาฝั่งนี้ค่ะ
ครบไหมครับ
กล้องด้านหน้าเดียวค่ะ กล้องด้านหน้าค่ะ เออ เออ
ทำถึงลูกทำถึง
ทำถึงทำถึง
วัดไร่กล้วยครับที่ชลบุรีครับ
อ่าฟังฟัง
พี่น่า เนี่ยมีเอ่อ องค์ท้าวเวสสุวรรณเก่าแก่มากกว่า สี่สิบห้า ปีนะครับ
นี
เขาศึก่ษามาดีนะ อิจฉาปะล่ะ
อิจฉาปะล่ะ ขิงด้วย
แย่งดาราเลยเหรอ
เมื่อกี้มีคนกลัวพี่เยอะเลย เมื่อกี้พี่ให้ขึ้นไปข้างบนเขาสั่นกันเขากลัวดาราเขาบอก
อืม นี่อยู่ใกล้มากนะใช่ไหม <laughs>
อ่ะ
ครบไหมครับ
ครบค่ะ
เอาอีกแล้วพวกเธอเนี่ยฝั่งนี้ฝั่งนี้
ชงเข้มมาก
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้พี่ว่าต้องเก็บใส่กล่องแล้วเพราะว่า
จ้าของหนูจ้าลูก
ขอบคุณครับขอบคุณมากๆเลยนะครับน้องชาย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม
ฮะ ฮะ ฮะ
เอาเราจะให้พูดอะไร เราร้องเพลงขอบคุณแฟนคลับสักนิดนึงไหมี
ด
ได้สิ
ได้สิ
เดี๋ยวพี่ขอเขียนท้าวเวสสุวรรณก่อน
ก็เมื่อกี้เมื่อกี้ผมไปอัดเสียงมาแล้วไงที่สตู
เอาเพลงนั้นเลยเหรอ
ไม่ได้เมคค่ะไม่เขารู้ทันกันหมดเลยอะผมไม่เลยอะ
เขารู้เขารู้
ไม่ได้เมคไปจริง
ก็ก็ไปจริงๆอะแหละ
ใช่ก็ติดไงรถติด
เราติดเลยมาสายมาพร้อมไหม
ได้สิ